ค่ะนี่ อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากนี่หมดเกลี้ยงเลยทุกคนอิ่มแล้วอะ เราอิ่มแล้วอะทำไงดีอะทุกคน มาถ่ายตอนอิ่มก็เสร็จแล้วสิทุกคน ไปดู EP อื่นนะจ๊ะ EP นี้คือกินถ่ายตอนกำลังอิ่มนะฮะจะกินสาหร่ายเป็นปลาพยูนแล้วฮะทุกคนจ๋า ปลาพยูนมา จงลงกระเพาะของฉันอร่อยมากน้ำจิ้มแล้วก็เห็ดเข็มทองกินเพื่อประโยชน์สุขภาพที่นี่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ครบถ้วนนะฮะ ขนมหวานไอติมก็มีฮะทุกคน ฉะนั้นใครที่แบบว่ามารักสุขภาพอร่อยสะอาดแซ่บนะฮะ ปิ้งนะฮะนั่งปิ้งหมูกระทะทุกคน อันนี้ฝนตกหน่อยนะฮะวันนี้นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศกันเองมากแล้วก็น้องพนักงานน่ารักมากเขาจะแบบ บริการดีแล้วก็เราก็มีความเป็นส่วนตัวของเรา ถ่ายไปกินไปทุกคน อร่อยมากเลยแต่อันนี้คือเนื้อเขาเอามาบริการเพิ่มค่ะ พอดีเป็นคนไม่กินเนื้อด้วยจริงๆกินนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ซีเรียสไง นะฮะกินเนื้อแล้วมันจะย่อยยากสำหรับตัวเองอะนะฮะเพราะบางคนเนี่ยเขามี4กระเพาะ5กระเพาะก็จะกินอะไรก็ได้ย่อยง่ายค่ะ เรานะกินยาก นะฮะจะกินแต่พวกผักปลาที่ย่อยง่ายประเภท3ชั่วโมงย่อยสลายอย่างเงี้ยนะฮะส่วนบางคนเขามี5กระเพาะค่ะเขากิน1กระเพาะวันหนึ่งเขาก็ย่อยหมดแล้วประมาณนี้ทุกคนน้ำจิ้มอร่อยปราบเซียนมากๆเลยทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะดูน้ำจิ้มซดหมดเลยทุกคน เนี่ย มีเพลงเพราะๆแล้วฝนเป็นบ้าอะไร คนก็จะนั่งข้างนอกดูวงดูวิวมันก็มาตก แต่ว่าทำเลทองมากๆนะ นั่งปิ้งหมูกระทะเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ มิงโก้นะฮะตรงม.กรุงเทพค่ะม.กรุงเทพนี่จะดังมากเลยนะฮะเป็นมหาลัยที่ดังมากในย่านรังสิตแล้วก็เป็นมหาลัยที่ดีที่สุดค่ะ นะฮะเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดคุณภาพที่สุดของถนนเส้นนี้ทั้งแถบเลยนะฮะแล้วก็ของกรุงเทพด้วยเป็นม.เอกชนที่กล้วยน้ำไทยก็มีนะ ใครอยู่กล้วยน้ำไทยใครจะเรียนคณะอะไรก็สำรวจเอาเองนะฮะแล้วก็แต่ถ้ามาแถวนี้แน่นอนต้องมานั่งปิ้ง rooftop ตรงนี้เห็นไหม สบายสบายค่ะทุกคน บริการแบบกันเองมากไม่หยิ่งเลยน้องๆเขาไม่หยิ่งอ่ะน่ารักอ่ะเราชอบตรงนี้ทำให้กินอาหารและมีความสุข รสชาติก็อร่อยเลิศนะฮะ เราลงไปแล้ว EP หนึ่งนะเรายิ่งอยากลงต่อให้โลกรู้ว่าเรามีดีปิ้งย่างนั่งปิ้งหมูกระทะตรงม.กรุงเทพมหานครนะฮะเลยฟิวเจอร์พาร์คมาแป๊บเดียวเดินมาก็ได้ค่ะ ใครอยากจะเดินจากจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตห้างที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็เดินมาเรื่อยๆนะประมาณสัก 2-3 โลก็ถึงม.กรุงเทพแล้วเดินมาประมาณอีก 400-500 เมตรก็จะถึงรังสิตภิรมย์แล้วก็นี่ค่ะ นั่งปิ้ง rooftop หมูกระทะเนี่ยนะฮะตรงมิงเกิลค่ะ ติดกับมอกรุงเทพเลย ทุกคนอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาอร่อยจริง ๆ ทุกคน ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะขนาดอิ่มแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน เครื่องดื่มก็จะมีชาพีชอร่อยมากหอมเหมือนของจริงเลยอะ เหมือนกับเรากำลังดูดลูกพีชนะฮะแล้วก็มีชานู่นชานี่ชาลิปตันก็มีเครื่องน้ำอัดลมก็มีนะฮะ น้ำอัดลมก็มีฮะแล้วก็ ชามะลิก็มีทุกคน ฉะนั้นมากินอุ๊ยสบายท้องมากสบายปากมีความรู้สึกว่าเรากำลังกินอาหารสุขภาพเข้าไปอะฮะทุกคนกินแล้วอายุยืนแข็งแรงนะฮะ และที่สำคัญคืออร่อย น้ำจิ้มเข้มข้น อะฮะ เชื่อไหมทุกคนถ้าเกิดเราไปถามตามโต๊ะเนี่ยนะฮะทุกคนนะ ทุกคนจะต้องบอกว่าอร่อย ทุกคนเข้าใจไหม เคยไปถามตามโต๊ะเวลาเราไป ทานหมูกระทะอะนะฮะ ทุกคนจะบอกว่าที่นั่นที่นี่อร่อย คือเขาจะไม่กล้าบอกหรอกว่าอร่อยมากอร่อยน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะแต่มันอร่อยแน่ๆจะถามหน่อยว่าบรรยากาศดีแบบนี้อร่อยแบบนี้บริการดีกันเองเนี่ยมันไม่ได้หาได้แบบนี้ไงใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยบางร้านเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่า อาจจะไปครั้งเดียวแต่ที่เนี่ยเรามั่นใจว่านี่คือลูกค้า นะฮะน้องๆชาวมกรุงเทพรังสิตอะไรเงี้ยเขาก็จะมาอีกแน่นอนเพราะว่าเขารักที่นี่ไงฮะเขารักแล้วเขาก็จะบอกต่อเขาก็จะมาสนับสนุนอีกอะนะฮะนี่คือนั่งปิ้ง rooftop นะฮะทุกคนน่ารักมากแล้วก็พนักงานถูกชะตามากเลยนะฮะกันเองมากสัมผัสได้เลย เนี่ยน้องเขาบริการดีมากๆเลยแต่ละคนเขาก็ดูแลลูกค้าดีมากแล้วเรารู้สึกว่าถูกชะตากับน้องๆเพราะเขาเป็นมิตรนะครับการเป็นมิตรเนี่ยมันไม่ต้องพูดอะไรมากอะนะครับปล่อยให้เรานั่งกันดูแลกันเองแล้วก็กินกันอย่างมีความสุขส่วนตัวดูสิแล้วเขาก็ดูแลหน้าที่ของเขาเสิร์ฟถามตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจอีกอันหนึ่งนอกจากความอร่อยแล้วก็ทำเลแบบว่ามองเห็นโลกมนุษย์อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับกินกันอันนี้ฝนตกค่ะทุกคน ดูสิพระพิรุณแต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อนะฮะอร่อยแซ่บกันต่อไปนะฮะทุกคน เหมือนเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นด้วยนะทุกคนจากที่มิงเกิลมกรุงเทพจากทุกคนอยากให้มาชาวโลกต้องมาทุกคน ฝากบอกต่อด้วยนะครับ